ถ้าเกิดสมมติว่าผมพูดถึงเรื่องคำว่ากูรูทางด้านอาหารเนี่ยอาจารย์มองคำว่ากูรูทางด้านอาหารจริงๆแล้วมันมันมันเหมาะสมกับคำนี้ไหมครับ
คุณกำลังจะหมายถึงว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นกูรูทางด้านอาหารเหรอ
ครับหมายความว่าทุกทุกวันนี้คนเวลา พูดคุยกันเนี่ยทุกอย่างก็จะใช้คำว่ากูรู แต่ว่าในในเชิงภาคอาหารเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยกับคำว่ากูรูไหมถ้าเกิดสมมติคนจะบอกว่าอาจารย์คือกูรูทางด้านอาหาร
คิดว่าคงไม่ใช่ เพราะกูรูนี่คือต้องรอบรู้หมดในทุกๆเรื่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ใช่คนที่รู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องอาหารเพราะผมรู้เรื่องวิธีการสอนการประกอบอาหารนะ
ครับ
ครับ
งั้นส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมติวันนี้จะพูดถึงดรยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์เราน่าจะ บอกว่าอาจารย์คือ
ครูสอนทำอาหารนี่คือคำจำกัดความของผมที่ชัดเจนและเป็นคนที่อยากได้คำคำนี้มาตลอดเวลาผมไม่ใช่นักชิมและผมไม่ใช่คอลัมนิสต์แล้วก็ไม่ใช่อะไรต่ออะไรที่เป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับอาหารยืนยันคำเดียวว่าผมเป็นครูสอนการประกอบอาหารนะครับ
อาจารย์ทำอาหารเป็นใช่ไหมครับ
อ้าวคุณทำไมถามคำถามน่าเกลียดแบบนี้ล่ะทำอาหารเป็นไหมถ้าทำไม่เป็นจะกล้ายืนมาสอนคนเหรอคนที่เป็นครูคนจะต้องทำเป็น
ครับ
ทำเป็นจนเชี่ยวชาญจนกระทั่งถึงกับทำเป็นแผนการสอนได้
ครับ
ทำเองเป็นกินอร่อยคนยอมรับแล้วจัดระเบียบการทำของตัวเองออกเป็นการเรียนการสอนที่เขาเรียกว่า
ครับ
system of learning
ครับ
แล้วถึงจะสอนคนให้คนทำกลับมาแล้วเหมือนอย่างที่เราทำ
ครับ
ครับ
เป็นเพราะส่วนหนึ่งก็คือเวลาคนดูจะเรียกได้ว่าอาจารย์คือ ที วี host โปรแกรมนะฮะก็คือเป็นพิธีกรทางด้านการทำ cooking show หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามบอกว่าเห็นอาจารย์ จับ ingredients หรือว่าวัตถุดิบหลายๆอย่างเข้าด้วยกันต่างๆก็แล้วแต่เพราะว่าคนดูโทรทัศน์เนี่ยไม่สามารถชิมได้จริง มันถ้าถ้าถ้าจะเรียกกันตรงๆก็คือว่ามี พิธีกรรายการอาหารหลายๆ พิธีกรนะครับซึ่ง เบื้องหลังคนก็จะให้ความเห็นกันว่าจริงๆแล้ว เขาทำอาหารเป็นจริงหรือเปล่าแล้วจริงๆแล้วพอทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้ชิมเองเนี่ยพิธีกรเป็นคนชิมเนี่ยจริงๆรสชาติชิมได้ไหมนั้นตรงนั้นก็คงเป็นที่มาของของคำถามว่าอาจารย์ทำอาหารเป็นหรือไม่คงไม่ได้ไปลาบลวงหรือว่าเรียนว่าอาจารย์ทำอาหารไม่เป็นแต่ว่าส่วนหนึ่งต้องการ confirm ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่พวกเรารู้จักกันในวงการทีวีมาหลายสิบปีเนี่ยคืออาจารย์ทำอาหารแล้วก็ ชิมได้อร่อยจริงใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องขอยืนยันว่าเป็นคนทำกับข้าวกินได้แล้วก็กินลงนะ
ครับ
อันนี้สิ่งสิ่งต้องขออธิบายนิดนึงว่าทำไมตอนแรกคุณถามว่ากินลงไหมมันเหมือนเป็นอะไรที่ตำใจ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาพอสมควรเพราะว่าไอ้กิริยาท่าทางที่เราทำกับข้าว
ครับ ครับ
คุณก็คงเห็นว่ามีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปเถอะคุณผู้ชม
ครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปอันนี้คือวลีที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ชอบใช้ในรายการโทรทัศน์ของตัวเองแต่อยากจะบอกกับคุณว่าทำไมยิ่งศักดิ์ถึงใช้คำคำนี้
ครับ
เขาบอกกับคุณว่าผมต้องการให้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายและดูบันเทิงและดูสนุก
ครับ
ผมไม่ต้องการให้คุณดูลุกซีเรียสมากกับการปรุงอาหารไอ้นั่นก็ไม่กล้าใส่ไอ้นี่ก็กลัวเค็มเดี๋ยวจะหวานไปไหมมัวแต่จดจดจ้องจ้องการทำอาหารก็เป็นเรื่องไม่สนุกทันทีอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบการปรุงอาหารเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์กับศิลปศาสตร์ปนกัน
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์ก็คือคุณต้องใส่อะไรใส่เมื่อไหร่
ครับ
ใส่ปริมาณเท่าไหร่รสชาติออกมาจะเป็นอย่างไรแต่ศิลปะก็คือขึ้นอยู่กับความชอบและการปรุงอาหารด้วยความสนุกสนานเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ไม่ไม่
ครับ ครับ
exactly ในเรื่องของส่วนผสม
ครับ
ผมถึงบอกแบบนี้แต่จะถามว่าเบื้องหน้าและเบื้องหลังของใครบางคนนั้นก็คงต้องชี้แจงว่าผมเป็นคนทำกับข้าวเป็น
ครับ
และผมเป็นครู ผมมาหัดงานพิธีกร
ครับ
ผมไม่ได้เกิดมาเป็นพิธีกรแล้วมาเป็นพิธีกรรายการกับข้าวอันนี้มาสวนทางกันนะคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่า
ครับ ครับ
ผมไม่ใช่พิธีกรนะยังไงผมก็ยืนยันว่าผมเป็นครูสอนทำอาหารผมพยายามใช้วิชาครูของผมมาสอนในโทรทัศน์เพราะฉะนั้นบางทีบาง character หลายคนอาจจะมองว่ายิ่งศักดิ์ไม่ได้มีความเป็นพิธีกรที่ถูกต้องตามระบบตามระเบียบอันนี้ผมขอยืนยันว่าจริงผมยอมรับว่าผมไม่ใช่พิธีกรมืออาชีพผมไม่ได้
ครับ ครับ
born to be แต่ผมมาเกิดมาอยู่ในครัวผมเป็นคนก้นครัวนะผมทำกับข้าวอร่อยผมมี
ครับ ครับ
character ที่ชัดเจนและผมมีจิตใจที่พร้อมที่จะอธิบายให้คุณทำตามและคุณก็ได้ความอร่อยเหมือนอย่างที่ผมทำ
ครับ ครับ อาจารย์เป็นพิอาจารย์เป็นพิธีกรมืออาชีพ แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นพิธีกรเป็นอาชีพเรียกได้ว่าอย่างนี้นะครับแต่ทุกวันนี้อาจารย์มีรายการมากกว่าห้ารายการ
ไม่ใช่คุณคุณกำลังจะหมายความว่าไงคำว่าพิธีกรมืออาชีพแต่อาจารย์ไม่ได้เป็นพิธีกรแบบอาชีพ
อืม
ก็คือผมมีอาชีพเป็นครู
ครับ
ถูกต้องครับแต่ผมก็ยังขอยืนยันว่าในเรื่องของการเป็นพิธีกรนั้นทักษะตรงนี้ผมยังต้องเรียนอีกเยอะ
ครับ ครับ
ผมคงไม่สามารถจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการได้เก่งเหมือนอย่างคุณดูสัญญา
ครับ
เหมือนอย่างคุณไตรภพหรือคุณปัญญาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เก่งขนาดนั้นพิธีกรในเมืองไทยเก่งๆมีจำนวนมากทีเดียวแต่ผมผมคิดว่าเขาเหล่านั้นก็คงไม่ได้เป็นพิธีกรแล้วก็มีความสามารถในการทำอาหารด้วยแต่ผมอะสวนทางกันก็คือถ้าหากคนเป็นพิธีกรก็สามารถสัมภาษณ์กับคนทุกคนที่มีอาชีพต่างๆกันได้
ครับ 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 ครับ
แต่ผมเนี่ยเป็นคนมีอาชีพและผมกำลังพยายามทำหน้าที่พิธีกรเพราะว่าเอาพิธีกรมายืนคู่กับเราแล้วถามอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดน่าชังแล้วถามในสิ่งซึ่งมันทำให้ความรู้สึกในการทำกับข้าวผมหมดสนุกผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมต้องลุกขึ้นมาเป็นพิธีกรด้วยตัวเองและพยายามจะสื่อความหมายแล้วก็พูดกับคุณผู้ชมด้วยตัวเองว่าเนี่ยนะผมใส่อย่างนี้นะแล้วก็อร่อยไม่เชื่อคุณลองชิมสิมันน่ากินน่ากินมันคือความรู้สึกของผมที่อยากจะสื่อกับคนดูอันนี้คือความต้องการของตัวผมเอง
มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริง
ถูกต้องมันอาจจะไม่ถูกต้องตามแบบของการนำเสนอในรูปแบบของผู้ที่ต้องทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเรียกได้ว่าความเป็นพิธีกรของอาจารย์ทุกวันนี้ในรายการโทรทัศน์เนี่ย
ครับ
อาจารย์ ให้ความสำเร็จของตัวเองถึงขั้นตรงไหนครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดว่าตัวเองกำลังมาถูกทางนะคือตรงที่มาเริ่มต้นที่จะใช้ความสามารถในการพูด
ครับ ครับ
แล้วก็การอธิบายในลักษณะของการเป็นครูคนมาก่อน
ครับ
คือคุณต้องเข้าใจว่าผมเป็นครูนะ
อืม
ผมยืนอยู่หน้าห้องเรียนกับจำนวนนักเรียนเป็นร้อย
ครับ ครับ
ห้าร้อยคนผมก็เคยบรรยายมาแล้วที่มหาวิทยาลัยนักศึกษานั่งอยู่เป็นอัศจรรย์เต็มไปหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมต้องมั่นใจว่าวิธีการพูดของผมการเตรียมเนื้อหาที่จะพูดการจัดลำดับของการถ่ายทอดออกไปนั้นมันต้องทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกเข้าใจและเป็นการเรียนรู้ได้
ครับ
อย่างถูกต้องตามระบบของการเรียนรู้จริงเพราะฉะนั้นอันนี้การที่ผมได้ถูกเตรียมตัวเองมาผมเลยมานั่งเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสอนคนดูทางโทรทัศน์ได้เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีความรู้สึกว่าผมก็ยังคงเป็นครูแทนที่จะยืนอยู่หน้าห้องเรียนหน้าชั้นเรียนแต่ผมกำลังยืนอยู่ในโทรทัศน์
ครับ ครับ ถ้าสมมติว่าเราเปรียบโทรทัศน์เหมือนห้องเรียน
ครับ
ห้องใหญ่ๆสักห้องหนึ่งเนี่ยและอาจารย์ก็เป็นครู วันนี้ห้องเรียนนี้เนี่ย นักเรียนที่ที่ชมอยู่ผมว่ามีมากกว่าเป็นล้านคน
อันนี้แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้สอนคนในห้องเรียนเดียวอีกต่อไป
ถาม ครับ
เมื่อใดก็ตามที่ผมผลักตัวเองเข้ามาในจอโทรทัศน์ได้นั่นหมายความว่าคนที่ดูผมจะต้องอยู่ทั่วโลก
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างช่อง One Channel อย่างเงี้ยเราไปทั่วโลกได้แล้ว
ครับ
ผมมั่นใจเพราะฉะนั้นผมจึงไม่เกิดความรู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีแต่เพียงว่าผมต้องเพิ่มความสามารถของตัวเองจากการสื่อความหมายกับคนในห้องเรียนคนในประเทศตอนนี้ผมกำลังต้องพูดกับคนไทยที่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะต้องพูดกับคนที่ไม่ใช่คนไทยและต้องใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยด้วย
ครับ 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 ครับ
ครับ
ห้องเรียนห้องนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าจะเรียนกันตามตรงก็คือว่ามีครูหลายคน
ครับ
ห้องเรียนโทรทัศน์ห้องนี้มีครูหลายคนอาจารย์เป็นหนึ่งในครูที่อยู่ในห้องเรียนนี้
ครับ
วันนี้มาตรฐานของครูที่กำลังสอนหรือว่ากำลังใช้ความเป็นพิธีกรต่อหน้าสื่อหรือสาธารณชนที่เป็นโทรทัศน์เนี่ย วันนี้มาตรฐานเท่าที่เท่าที่เราเราดูกันเนี่ยมาตรฐานไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด อาจารย์มีความเป็นห่วงหรือว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่เนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์สามารถเข้าถึงคนที่เป็นนักเรียนหรือคนดูได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้
เอาละคำถามที่ถามมาเนี่ยมันมันประกอบด้วยคำตอบหลายคำตอบ
ครับ
คำตอบแรกเลยก็คือทำไมถึงต้องมีคนจำนวนมากเพราะว่าดาวดวงใหม่ย่อมเกิดขึ้นเสมอ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมต้องเป็นดาวค้างฟ้า
ครับ
อายุเราก็ขนาดนี้แล้วมันอาจจะต้องมีคนใหม่เป็นครูคนใหม่ที่สอนวิชาการประกอบอาหารก้าวเข้ามาในจอโทรทัศน์ของเมืองไทยและกำลังจะไปทั่วโลกมันเป็นเรื่องปกติถ้ายิ่งศักดิ์
ครับ
alone on earth แสดงว่าไม่แฟชั่น
ครับ
มันไม่เป็นที่นิยม
อืม
ยิ่งมีอาจารย์คนใหม่ครูคนใหม่เข้ามาในจอโทรทัศน์มากๆแสดงว่าวิชาชีพนี้กำลังเป็นที่ยอมรับอู้แต่พิธีกรอาหารเกิดขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลยอันนี้ตื่นเต้นอันนี้เร้าใจยิ่งศักดิ์
อืม ครับ
welcome เหมือนกับการเปิดร้านอาหารคุณเปิดอยู่หัวมุมถนนร้านเดียวก็ไม่มีคนมากินแต่ถ้ามีคนแห่กันมาเปิดเป็นสิบสิบเจ้าเต็มถนนเลยถนนเส้นนั้นจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเราจะมีคนมากินร้านเรามากขึ้นเพราะ
อืม
traffic ย่อมเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยินดีและยินดีต้อนรับกับคนทุกคนที่ก้าวเข้าสู่ในวงการอาหารในฐานะพิธีกรรายการโทรทัศน์
ครับ ครับ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณถามว่า
ครับ
ความแตกต่างมันเกิดขึ้นอันนี้แน่นอนที่สุดคนอายุยี่สิบจะทำชำนาญการทำอาหารเท่าคนอายุห้าสิบ หกสิบอย่างเราไหม
ครับ
ถ้ายิ่งศักดิ์บอกคนคนว่าปีนี้ยิ่งศักดิ์ตั้งหกสิบเอ็ดแล้วหลายคนก็ตกใจหูแก่แล้วอีกไม่นานคงตายแต่หลายคนก็คงจะชื่นชมโอ้โหอายุขนาดนี้แล้วยังดู
ครับ
active กระฉับกระเฉงยังดูแคล่วคล่องว่องไวอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังภูมิใจที่สุดก็คือว่าถึงแม้ว่าใครจะก้าวเข้ามาแค่ไหนก็ตามผมมั่นใจว่าทุกย่างก้าวที่ผมเดินเข้ามาในเส้นทางนี้มันคือประวัติศาสตร์ผมได้สั่งสมประสบการณ์ไว้เต็มด้านหลังทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้จึงไม่แปลกใจว่าทำไมหลายคนจึงมองว่าอู้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำกับข้าวออกทีวีหยิบเมนูไหนออกมามันก็ดูน่ากินไปหมดถ้ามันดูง่ายง่ายไปหมดนั่นคือผมได้สังเคราะห์
ครับ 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 อืม
จากเนื้อหาเสร็จแล้วเอาออกมาเป็นกระบวนการนำเสนอให้กับคุณผู้ชมอันนี้คือการเรียนรู้ผมมั่นใจว่าคนที่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการโทรทัศน์ในตำแหน่งตรงนี้ไม่สามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็วประสบการณ์จะสอนคุณแต่ทุกคนจะมาได้และอาจจะมาดีกว่าผมด้วยถ้าศึกษาว่าสิ่งที่ผมได้ทำมาตลอดเวลายี่สิบกว่าปีในวงการโทรทัศน์นั้นผมทำอย่างไร
ครับ ถ้าในในเชิงไอเดียอาจารย์เนี่ยพิธีกรที่เป็น cooking show เนี่ย
ครับ
ต้องทำอาหารเป็นจริงๆไหมครับ
ผมมั่นใจว่าต้องเป็นเพราะอะไรผมเห็นหลายหลายคนทีเดียวก็พยายามจะทำรายการโทรทัศน์ดาราภาพยนตร์ผมก็เห็นนักร้องผมก็เห็นพิธีกรมือฉมังเลยก็พยายามจะทำรายการโทรทัศน์กับข้าวด้วยตัวเองแต่ผมก็ไม่เห็นเขาประสบความสำเร็จอย่างจริงจังเพราะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกกับคุณว่าอาชีพพิธีกรอาจจะต้องนำเสนอเรื่องราวหรือเป็นเพียงแค่ตัวประสานให้คนนี้พูดคนนี้พูดคนนี้พูดคือผู้ดำเนินรายการแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามพิธีกรที่เป็นอาชีพและลงมือมาทำงานโดยอาชีพไม่ว่าคุณสมมติว่าคุณเป็นพิธีกรอยู่แล้วคุณมีชื่อเสียงแต่คุณสนใจเรื่องของการเลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยคุณก็จะออกมาทำรายการเพทฟู้ดอย่างเงี้ยผมว่าคุณก็ทำได้ขอประทานโทษจับหมูจับแมวอะไรแบบนี้แล้วอาบน้ำอาบท่าคุณก็ทำได้ไม่สนิทใจเพราะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่ถ้าเกิดคุณไปเอาคนที่เลี้ยงสัตว์เพื่อการจัดจำหน่ายหรือเป็นเจ้าของฟาร์มสุนัขเสร็จแล้วเขาบุคลิกดีหน้าตาดีหรือเขามีอะไรก็ตามที่เป็น
ครับ ครับ อืม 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 ครับ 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 ครับ
character ชัดเจนแล้วเขาพูดเก่งแล้วเขามีนิสัย entertain แล้วเขามีความสามารถและเรียนรู้เรื่องกระบวนการนำเสนอผ่านระบบโทรทัศน์ได้คนคนนั้นคือคนที่จะต้องมาเป็นพิธีกรรายการ pet food รายการ สัตว์เลี้ยงคนต่อไป
อืม
ผมมั่นใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาเป็นพิธีกรรายการอาหารผมคิดว่าควรจะเริ่มต้นด้วยการทำอาหารเป็นซะก่อนหลายครั้งทีเดียวที่ผมกำลังพยายามหาผู้ช่วยที่เป็นพิธีกรคู่แล้วเราก็อยากจะได้ Generation X
ครับ
เด็กๆหน่อยเพราะลูกสาวก็ยังเด็กอยู่เพราะวันหนึ่งเนี่ยหลายคนก็ต้องมองว่าโอเคคนนี้แก่เกินไปที่จะมาหยิบสินค้าบางอย่างอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างนี้ก็ไม่ให้ยิ่งศักดิ์หยิบเขาบอกอาจารย์แก่เกินไปอาจารย์ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายอาจารย์ไปขายโฆษณาเขาก็ไม่ซื้อว่าอาจารย์แก่ไปนะคะ
ครับ ครับ
เขาพูดกับคำนี้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะเพราะจะทำให้เราต้องมาตระหนักแล้วมาคิดดูว่าอ๋อสินค้ามันก็บ่งบอกถึงวัยฉันไม่สามารถจับสินค้าได้ต้องหลายตัวเพราะว่าสินค้าตัวนั้นมันไม่ใช่วัยของเรา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะฝึกคนคนใหม่เข้ามาในรายการทีวีของเราอย่างที่คุณบอกผมมีห้ารายการผมบอกคุณกับผมมีเจ็ดรายการต่อสัปดาห์
ครับ ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งรายการผมจะต้องบันทึกเทปทั้งหมด สี่ถึงห้า ตอน ห้า เจ็ด สามสิบห้า ผมต้องบันทึกสามสิบห้าเทปถ้าหนึ่งเทปมีสองเมนูผมต้องบันทึกทั้งหมดเจ็ดสิบเมนู
อาจารย์สร้างความแตกต่างในเจ็ดรายการได้ยังไงครับ
ผมพยายามจะทำความแตกต่างของมันก็คือข้อที่หนึ่งรูปแบบของรายการ อย่างรายการแม่ดอกโสนบานเช้าเป็นอะไรที่สนุกสนุกตอนเช้าสร้างความบันเทิงให้สีสันในยามเช้าทำให้ทุกคนสดใสและมีรอยยิ้มเมนูเป็นเมนูง่ายๆและเปรียบเทียบเก่าใหม่
อืม ครับ
แค่นี้ผมทำแค่นี้พอ ผมวางไว้เลยว่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนถ้าเป็นนักเขียน magazine หรือคอลัมน์ก็คอลัมน์ character
อืม
มันต้องชัดเจน เพราะฉะนั้นรูปแบบรายการ theme and concept ของผมก็จะชัดเจนตรงนั้น
ครับ
รายการ Food Variety เป็นรายการที่ผมทำให้กับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เจ้าของร้านอาหารไทยในต่างประเทศ หรือฝรั่งอยากทำอาหารไทยรับประทานแบบง่ายๆ
อืม
ผมจะพูดไทยปนอังกฤษแบบสไตล์ที่ผม
ครับ
very poor English เท่าที่เราทำได้
ครับ